เลขอาจารย์สองสองหาเด้อหมู่น่ะ
บ่
เพิ่นมาแฮงอื้อ
เอาเจ้าคือบ่บอกข่อย
เลขสามตัวคนบ่บอกให้เจ้าฟัง
โอ้ย
สองสองหาแน่นอนเพิ่นว่าก็ลงมาเลยติดสองเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ย
บ้านนี้
สันสิได้หาสองเด้เลขผู้ใหญ่ใจบุญก็หาสอง
เขามาซื้อ เออ
เลขเซียนเด้ก็หาสองสามสี่เซียนในนี่
ห้าสองเก้าเก้าสองห้านะเราเล่นแม่ใหญ่นี่
โอ้ยคือบ่บอกข่อยบัดนี้เตียวมันได้เด้อันสี่สองสอง
สี่สองสองใครตัวมันบอกห้าสองสอง
อ้าดมันได้เป็นแสนกว่าเนาะ
แสนสี่แสนห้าเพิ่นละเลยเนาะ
บ่
ก็ให้ยายกองให้เบิดทุกคนเนาะ
ใส่หนี้ให้พ่อแม่เบิด
อืมใส่หนี้ให้เบิด
เออใส่หนี้ข่อยพร้อม
อืมใส่ใส่หนี้เจ้าพร้อม มันไล่เบิดก็สิใส่ให้แม่มันอีกดินี่
เบิด ใช่งวดหน้าบ่ให้มันว่างวดหน้า
อืม
เงินแสนหนึ่งเหลืออยู่สองหมื่นว่าซั่นนะ โอ้ เลขปู่เพิ่นก็มาให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ปู่เพิ่นก็มาให้แล้ว
ก็ว่ายากขะน้อยมาหาแม่แดงอยู่จ้ะนี่
บ่ปู่ปู่เพิ่นขาบ่
ขะน้อย
ปู่เอ้ย
ขะน้อย
รอบสุดท้ายเพิ่นบ่มาบอก
ตหกห้าเตะหกห้าห้าหกอะ
ฟังเปิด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 เสียงขึ้นอีกนะ เปิดเสียงขึ้นอีก
อ่ะ
อ่ะ
ก็จะไม่เอาบินมาให้แน่จนนี่ละนั่งขายนี่ละ
ขะน้อย
ตัวใดก็ปู่
หกหาซื้อน้ำแม่โยมแม่หกหาเด้อ
หกห้าติ
หกห้าเพิ่น
บ่บ่ห้าศูนย์บ่
หาศูนย์มันก็เอา
หาศูนย์ก็ซื้อไว้น้ำแน่หาศูนย์ก็ก็เรื่องว่าฝันซื้อหาศูนย์ไปแล้วต้องฝันว่าไปซื้อของน้ำเขาหลดหลดว่าเขาขายของแพงว่ามันจะเขาเขาจะว่าเขาจังหวัดนี่แหละโยมแม่เป็นยังไงดอก
อืมเข้าเข้าเคยเข้า
เราว่า เดี๋ยวให้ไปเบื้องร้านอื่นกันเด้อแต่ดอกว่าในความฝันว่า
ให้แม่แดงเราตีแล้วเขา
โศกน้ำก่อน จังว่าด่าเพิ่นอยู่นี่ปู่เอ้ยสองห้าอันสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้ากลับเบิดสุดโตบ่กลับแต่ห้าสอง
มันยังจะไปเปิดซะเนาะ
บ่กลับให้บัดนี้
นั่นระบบ
สองหกนั่นเขียนสองหกสองเที่ยเพิ่นก็แทนที่เพิ่นสิกลับให้เฮา ก็เอานำเฮาสองหกสองเที่ยไป โอ้ย ใจหาย
แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าสิมีติดหาที่แม่คิดว่า
จะได้เกิดเหรอ
ติดหาบนหรือล่างปู่
อันฝันมันจักว่ามันจะเป็นบ่น่ะก็สิ ว่าจะบ่เป็นร่างอยู่บ่นี่ละหกหาเจ็ดหาแล้วเราเบิ่งในแต่มาหาจุน
ก็บนล่างเอาเนาะปู่เนาะ
เพราะว่าเพราะว่าหลัน
มันเคยบนล่างอยู่แล้วเนาะ
ฝันมันขึ้นฝันมันขึ้นฝันว่าพ่อออกแล้ว ไม่ยังบ่ราคาน้ำมันไว้เขามากราบแม่มันขึ้นเลย
อืม
พ่อก็เป็นหาที่น้ำน้ำพ่อออกเป็นหาที่ยาคู่เนี่ยบ่เป็นเจ็ดก็เป็นแปดดิ
ทีนี้ ค่ะ
ตาเขาก็ใส่มือสองข้างยกกันยกเป็นหา
อืม
โอ้ยเรื่องสองข้างนบกันหมดว่าหลวงพ่อบดีว่า
<laughs> สิเป็นห้าห้าบ่
ยังว่าแหละตัวโอ้จักอยู่ไหนหลักอยู่ไหมเอ้ยเราเราเมืองแม่ละก็ทำนั่นละกันหามันก็หาหกหาเจ็ดนี่ละนี่
เอาเอาฝันว่างใดปู่สิได้ตีงวดนั้นยังตีถูกเนาะ
อืมแม่แดงแล้วตีถือดีเด้
น้องก็ว่า เมื่อคืนนี่ฝันว่าจังซี่ฝันว่าเราโยมเขาเจ้าเรามาหาเราเราเราสิมีธุระอีหยังผมมาก็เลยก็บ่ได้ถามว่าอายุเราล่ะอายุเราเราเนี่ยเท่าไหร่บ่อายุเราเป็นห้าสิบสามปีวะ
ค่ะ
แล้วเราข้านมามาเราจะก็เราจะมาเอาหยังก็เริ่มมากราบหอยมาจังได๋เนาะก็เรามากราบปับปับอยู่ก็บ่ได้ถามก็ก็หูเมียนี่ล่ะก็บ่ เราแต่ฝันเห็นทั้งที่มันแต่ความมันก็เป็นน้ำพระอยู่แล้วมันบ่ล่ะ
ค่ะ
ถ้าน้ำพระนี่ก็เป็นเจ็ดบ่เป็นเจ็ดก็เป็นแปดดิโยมแม่แต่ว่าพอออกเขาเจ้าก็ น้ำหาอยู่แล้วที่ท่านบ่ออกมาหาก็สิบ่หาหกหาสิบ่หาเจ็ดหาแปดเดียว
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวสิได้ตีเที่ยตีถูกสุเที่ยยังตีถูกแปดถูกเนาะปู่
ที่ถือป้อปอเนาะ
เออจังหวะนี่แล้วถ้ามีวาสนาก็สิตีถือกันติโยมแม่เอ้ย
ค่ะสาธุกับปู่เอาตัวที่มาใหม่นี่ตัวใดเกาะ
โตที่มาใหม่นี่ล่ะห้าเจ็ดห้าแปดนี่ล่ะ
ห้าเจ็ดห้าแปดกับหาอีหยังเกาะเพิ่นเนาะ
อืม
ห้าหกห้า
อืม หกห้า
เออบัดนี้ว่ามันเลยซื้อคำจะมาบอกน้องแม่ลงเขาขายน้ำเนี่ยมันซื้อ
อ๋อ
มันว่ามันขามเพิ่นบ่มัก
คำหรอก
อ๋อ
เลขขามเพิ่นต้องอันนั้นโลด
ค่ะ
คันขามมันสิบ่ออกตัวขาม
เอางวดก่อนหาสองสองหาสองสองที่ปู่
สองสองห้าแล้วเพิ่นบอก
โอ้งวดก้อนนี่งวดก้อนก็ยังว่าฝันว่าพอออกกับนกมาให้สองตัวก็เลยตีว่าหาสองสองเนาะ
อ๋อ
ตอน พ่อก็เป็นหาเรื่องนกก็สองตัวก็ว่าตีนกก็เป็นสองอะดอก
อ
บอืกตั้งเจ้าบอกตั้งเจ้าเจ้าของก็ฮอดก็บ่ซื้อฮอดเมื่อซื้อมากก็ลืมเลยแม่โยมแม่
ม ว่าแทนที่เป็น
เพิ่นเว้าคักอยู่เด้อ
แทนที่เป็นหาสองสองหาพร้อมที่นั่นปู่
อานั่นน่ะ
เออแล้ว
อืม
ถ้ามันเราเฮ็ดประตูก็ดีเฮ็ดนั่นเลขห้าสองสองเดี๋ยวมันเฮ็ดหกประตูก็เฮ็ดสองห้าสองสิก็ได้เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ ถือบ่ทั้งบนทั้งล่างที่นั่นน่ะ
เออ
เอาบนล่าง
แต่ว่างวดนี้นี่ล่ะตัวนึงก็นี่ล่ะมีก็มั่นใจแน่ก็คือห้าหกห้าเจ็ดนี่ล่ะโยมแม่คิดว่า
ห้าหกห้าเจ็ดเนาะปู่เนาะ
แม่นมันมันบ่ขึ้นดอกหาเก้าเพราะว่าหาเก้าก็ดี อันราชการที่ก็วันวันพ่อนี่ก็สิบ่ขึ้นดอก ไม่จังไดล่ะ
อืม ปู่เขียนมานี่
ก็คิดว่าอยู่ในอยู่ในนี่ล่ะ
ปู่เขียนมาให้นี่เจ็ดแปดกับห้าห้ากับห้าศูนย์นี่ปู่
เออเออนั่นล่ะทุ่มนี่ล่ะเจ้าไปฟันเออวันนี้ล่ะตัวนี้เราเอาไปเอาไปฟันเรา ยังว่าฟันว่าไปซื้อของน้ำเขาแม่คือยังไปซื้อ
เพิ่นซื้อแล้ว
ไปซื้อเคียงอิหยังบนน้ำพระเจ้า
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าเราจะขายให้เท่าไหร่บอกว่าสองหมื่นบอกว่าเท่าไหร่ก็เลยว่าโอ้ยบ่ทันได้เอาดอกของว่างท่านไหม ให้คอยไปหาเพิ่งร้านใหม่ก็สิดอกเขามันบ่เข้าบ่แต่ว่าโยมแม่ท่านฟันว่างสิดอก
อ๋อ อืม เอาก็สิ
เพราะว่าฟันว่างสิท่านฟันว่าบ่ได้เอาหรอกสงสัยยามันบ่เข้าพอดีเลย
ก็สิมาเอาห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนี่แหละเนาะ
เออเออจังว่านี่ล่ะซุ่มเอาซุ่มไม้นี่ล่ะแล้วมึงซุ่มก็คิดว่ามันสิบ่เข้าแต่ว่าก็ซื้อกันกันไว้แน่ล่ะ
ค่ะค่ะปู่
เออฉันโยมแม่มักก็ซื้อกันกันไว้ฉันบ่มักแล้วก็แต่ว่าฉันว่าฉันฝันลักษณะแบบนี้ว่ามันสิบ่เข้าพอดีฉันว่า อันโอ้ยข่อยบ่ทันได้เอาดอกเอาวางฉันแม่บอกเขาเจ้าแม่ ให้ข่อยไปหาเบิ่งร้านใหม่เบิ่งซะเกินนั่นแม่หาวางฉันแม่
อืม ค่ะค่ะปู่ สาธุเคยถูกก็สิถูกอีกคือเก่าล่ะปู่
เออไปเจอกันเจอก็ล่ะ
ค่ะ
โอ้ยมันให้ห้าสองห้าสองสอง
โยมแม่เอ้ยปี ปีใหม่แล้วก็สิเบิดเว้นวัดกรรมเราที่ก็สิถืออยู่ดอกที่บัดนี้
สองสองห้าเนาะ
ถ้าสิคั้นคอแม่วิทย์อยู่นี่เพิ่นเป็นหยังบ่กลับหาสองให้ อืม
เฮ็ดจังไดก็บ่
ผู้
อืม
กลับโยมแม่
ผู้เขียนเอาเพิ่นก็เผลอคือกัน
อืม บัดสองหก
เพิ่นเล็งสองคักใด
สองหกนี่เฮาก็เขียนสองหกแทนที่สิกลับให้เฮา
สองมาแน่นอนเพิ่นก็ว่าตัวเดียวกันอยู่เนาะเจ้าเว้าตัวเดียวกันอยู่สองแน่นอนว่าซั่น
อ่า บัด บัดบัดตัวบ่ถือบัดตัวบ่ถือดึงใส่ดึงใส่บ่
สอง
ค่ะ สองหกเขียนสองค่ะค่ะ
อาจะเป็นไรโยมแม่เนาะ
ค่ะสาธุค่ะปู่
สาธุ
ขอให้ถูกถูกรวยๆอีกค่ะ สาธุค่ะ อาปิด นี่นี่เลขเพิ่นที่ว่าอันนั้นเนาะนี่ท่านผู้ชม
อืม
เลขเพิ่นที่ว่าเพิ่นซื้อล่ะ เพิ่นฝันว่าไปซื้อของเพิ่นบ่มักร้านนั่นเพิ่นเลยเลยบ่เอาไปเอาร้านใหม่
สองอ่ะ อืม
บัดนี้เพิ่นโทรมาก็สิ ตัวใดก็ ห้าหกเนาะ
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าคือสิบ่แม่นเพิ่นว่านั่นนะ
อืม อืม
อ๋อ
คันบ่ว่าเลขกันรอเก่าเนาะ
แม่นรอเก้ามันเคยออกปีใด
อืม มันเคยออกอยู่ไหม
รัชกาลที่สิบนี้บนรัชกาลที่เก้า สิออก
วันวันที่ห้าวันนี่เพิ่นเด้
ห้าห้านี่แหละ
ธันวานี่เด้
ห้าห้านี่แหละมีสิทธิ์
มันต้องอืมห้าห้ามีสิทธิ์
กับศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์ห้าตัวนี้ละนี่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 
เอามาอยู่บ่ศูนย์ห้า มาเกี่ยวนำศูนย์ห้า
ซื้อคือเก่า
ลองไว้ติ
ซื้อคือ ซื้อคือเก่านั่นล่ะนี่
อืม
นี่ ห้าห้า
เพราะว่าเลขเพิ่นนี่เจ้าได้มานี่มันถึงสุดเทื่อเนาะ
แม่นเอ้ยเดี๋ยวไปเขียนเดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เจ้าก็ตีเอาเนาะ
เดี๋ยวเขียนเลขใหม่เลขเก่าใส่กัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรกันให้นะจอค่ะท่านผู้ชม เนาะบำรุงสายตา อันนี้คือ ที่ปู่เขียนให้มาเนาะค่ะเนาะ ที่ปู่เขียนให้มาให้แม่วัดมาบอก ให้แม่วัดมาบอกทีนี้นี่คือเลขเพิ่นโทรมาบอกค่ะ โทรมาบอกซื้อ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ตามเพิ่นฝันน่ะฝันว่ามีพอออกมากราบเพิ่น ก็สิแปลไปหยัง สุเทียน่ะแปลของเพิ่นถูกแปะงวดเจ็ดแปดแปดเจ็ดก็แปลถูกนะคะ ถือตัวน้ำเพิ่นได้บินแรกตั้งแต่ ถือน้ำเพิ่นสี่งวดแล้วได้กระแจง งวดน้องหันสองหาหาสอง ก็เลขเพิ่นค่ะเพิ่นบ่ได้กลับให้แต่ว่ากลับไปซื้อทางอื่นกลับเนาะก็เลยได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ซื้อเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งว่ากลับ ก็เลยโทรไปซื้ออีกเจ้าหนึ่ง กลับให้แน่บ่ได้กลับเลขก็ซื้อตรงๆได้บ่กลับอีกได้สองหาเนาะ มางวดนี้ เจ๊แดงมักตัวใด ถ้าไม่เลขมีศูนย์ก็สิศูนย์ห้าล่ะค่ะท่านผู้ชม ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดประมาณนี้ล่ะ ความในใจเจ๊แดงพอดีเลขปูมาตรงกันพอดีเลย น่าจะเป็นศูนย์ห้าที่ที่มักนะคะ เพิ่นกราบลง ผู้ชายกราบก็สิเป็นเก้าบ่ห้าเก้าเพิ่นว่ามาเลขไปบ่ถึงเก้าเนาะค่ะเนาะ อืม เพิ่นตีน้ำพระพระเป็นเจ็ดเป็นแปดเพิ่นว่านะ นะคะ ก็ใส่ห้า ห้าห้า พระก็เป็นห้าได้เป็นผู้ชายแล้วจะโยมก็เป็นห้าตามความฝันตามที่เจ๊แดงตีนั่นเอง เพิ่นอาจแต่ว่าเพิ่นไปซื้อแล้วเพิ่นฝันว่าบ่ซื้อร้านนี้สิไปซื้อร้านใหม่ตามฝันว่ามันสิบ่เข้า บ่แน่ค่ะเนาะ บ่แน่บ่แน่ อาจสิเข้านี่ล่ะ ห้าห้าหรือศูนย์ห้านี่ล่ะเจ๊แดงมัก ท่านผู้ชมสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด นะคะแคลเซียมแคแมกแก้ปวดเกาปวดกระดูกลดบวมของเกาแก้ปวดกระดูกได้แน่นอนค่ะตามคอต่างๆย่างบ่ได้ก็สิย่างได้คัดคอเป็นดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดก็สิหายเนาะค่ะเนาะแก้ปวด เกาลดบวมของเกาด้วย แล้วก็บำรุงสายตา สิบสอง oil plus ค่ะอาหารเสริมบำรุงสายตาเนาะค่ะ เน้นไปที่ดวงตานะคะ เสริมทุกอย่างเลยด้วยผลไม้สิบสองชนิดนะคะเนาะ กินได้ไม่มีพิษมีภัยค่ะคืออาหารเสริมนะคะ ดีแน่นอนค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปด้วยกันในงวดนี้นะคะเนาะถูกแต่บินแรกเลย ทุกงวดสี่หางวดแล้วเนาะหันบ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นหลาย ค่ะ เจ๊แดงขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ